โอเคอ่ะวันจันทร์อาจารย์โอมเจออะไรบ้าง
วันจันทร์ วันจันทร์ได้ไหมลันล้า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 เพราะนั่นคือชาววันจันทร์ในช่วงนี้
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์โอม ลันล้าคือ กินดื่ม
ก็จะมีเกณฑ์กินดื่ม
อ่า
สังสรรค์บันเทิงเริงใจ
ใช่ไม่คิดมาก
เมา
เออเป็นเดือนที่วันจันทร์เขาไม่ค่อยจะคิดมากนะ
บันเทิง เที่ยวนะสำเริงสำราญนะเพราะนั่นคือชาววันจันทร์ในช่วงของเดือนนี้คุณก็จะมีกินดื่มเที่ยวสำเริงสำราญบันเทิงเริงใจ
เออ ใช่ค่ะ อ่า
แต่ที่ต้องระวังก็คือในเดือนนี้คุณต้องระวังเรื่องการโดนหลอกโดนโกหกระวังความลุ่มหลงสำเริงสำราญมากจนเกินไป
อืม อ่า
นะครับส่วนถ้าเป็นในเรื่องงานก็จะขี้เกียจไม่ค่อยอยากทำงาน
ยังไง
จะเป็นประมาณแบบทำมั่งไม่ทำมั่ง
ทำไปก็นึกถึงวันหยุดไปพอหยุดนานๆเข้าก็ขี้เกียจอยากเริ่มงานเหรอเออนะ
อะไรอย่างเงี้ยนะ นะส่วนในมุมนึงถ้าเป็นงานประจำก็ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับงานค้าขายเกี่ยวกับศิลปินศิลปะเสียงเพลงดนตรีงานอะไรที่เกี่ยวกับงาน
ค่ะ อ่า
service บริการจะโดดเด่นเป็นพิเศษ
อ่าโดดเด่นนะอืม
ประมาณนี้นะฮะตรงนี้ถ้าเป็นในเรื่องเงินทองก็ในเดือนนี้คนวันจันทร์ก็จะกิเลสเยอะอยากได้นู่นนี่นั่นเข้ามานะฮะแต่ก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับการใช้เงินแบบในทางที่ผิดหรือว่าระวังเรื่องเกี่ยวกับสีเทาสีดำนิดนึง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืม
ประมาณนี้นะครับส่วนถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับคุณก็จะได้ไปกินไปดื่มไปเที่ยวกับคนรักหรือไม่ก็ถ้าเป็นคนที่ยังโสดอยู่ก็อาจจะมีดวงที่จะได้พบรักตามสถานบันเทิงที่เที่ยว
อืม แต่ยังไม่ใช่คู่แท้นะ
ใช่เป็นความรักแบบ
อ่า
ผ่านมาผ่านไป
ผ่านมาผ่านไป
หรือไม่ก็ one night stand ต่างคนต่างจบอะไรประมาณนี้
อ่า ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องระวังเรื่องความลุ่มหลงเหมือนกันระวังโดนหลอกโดนโกหก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้สำหรับคนวันจันทร์
ถ้าคนที่มีคู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องการเผลอตัวเผลอใจนะต้องดูในเรื่องของชีวิตคู่ด้วยว่า
ครับ
คือเดือนนี้คนเกิดวันจันทร์อาจจะหลั่นล้าสนุกเพลิดเพลิน
อืม อืม
อาจจะมีเรื่องของสิ่งยั่วยุเข้ามาเพราะนั้นก็พยายาม
ใช่ครับ
คือให้มีจุดยืนแล้วก็มีจุดมุ่งมั่นในตนเองว่าถ้าหลงเพลิดเพลินลุ่มหลงลึกลงไปเนี่ยถอนตัวไม่ขึ้นอาจจะเกิดปัญหาได้เพราะนั้นสิ่งที่เราจะเตือนคนที่เกิดวันจันทร์คือสนุกได้แต่ต้องแยกแยะว่าเวลาทำงานก็คือให้โฟกัสให้ชัดเจนเวลากินดื่มเวลาเที่ยวเที่ยวได้นะคะแต่ว่าถึงเวลาก็คือต้องดึงตนเองกลับมาอยู่ในจุดเดิมที่ต้องอยู่ในจุดที่ดีที่สุดเนาะ
ครับ ใช่ ใช่แล้วคนวันจันทร์จะดื้อเลยนะบางทีพูดอะไรไม่ค่อยฟังหรอกบางทีฟังแต่ไม่ทำชาววันจันทร์เนี่ยจะเป็นคนสองบุคลิกเพราะนั่นคือในช่วงของเดือนนี้ชาววันจันทร์ก็ต้อง
อืม อ่า
ลดละความดื้อรั้นหรือไม่ก็ความลุ่มหลงหรือไม่ก็สิ่งที่มันสุดโต่งจนเกินไปด้วยเหมือนกันนะครับสำหรับชาววันจันทร์
ค่ะ ค่ะ อ่ะวันจันทร์ก็สนุกสนานรื่นเริงบันเทิง
ครับผม